สวัสดีครับ taokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าแฟนเพจของ KBank Live นะครับ จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับทางธนาคาร ขอแจ้งให้ลูกค้าที่ต้องการเปิดบัญชีที่สาขา ทราบว่าตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2563 เป็นต้นไป ลูกค้าจะต้องลงทะเบียนออนไลน์จองคิว เปิดบัญชีล่วงหน้าก่อนนะคะ โดยเลือกวันที่เวลาและสาขาที่สะดวก และเมื่อมาถึงที่สาขาแล้ว สามารถเปิดบัญชีได้เลย สะดวกลดความเสี่ยงของโควิด-19 โดยต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนใช้บริการอย่างน้อย 1 วัน แต่ไม่เกิน 7 วันค่ะ คลิกเข้าไปดูกันนะครับ หน้านี้เลยก็จะมีบอกว่าจองเวลาเปิดบัญชี 16 ถึง 22 มิถุนายน ที่สาขาธนาคารกสิกรไทยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็เลือกจังหวัด สมมุติเป็นกรุงเทพนะครับ แล้วก็เลือกอำเภอ สมมุติเป็นบางขุนเทียนแล้วกันนะครับ ถัดไปก็มาเลือกว่าเป็นที่ไหนนะครับ ที่เทสโก้พระราม 2 ว่างอยู่ บิ๊กซีพระราม 2 ว่าง บิ๊กซีพระราม 2 ท่าข้ามก็ว่างนะครับ เอาเป็นเทสโก้นะครับ เลือก แล้วก็คลิกถัดไปครับ แล้วก็เลือกวันที่ได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกวันไหน 16 17 18 19 20 21 22 นะครับ ล่วงหน้าได้ 1 วันแต่ไม่เกิน 7 วันนะครับ สมมุติผมเลือกวันที่ 17 นะครับ ก็จะมีคิว 11 โมงถึงบ่ายโมงว่าง 3 ที่นะครับ แล้วก็เลือกจองเวลาไปเลย จะขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วคลิกถัดไป แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรา เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ ที่รับ SMS ได้ ยืนยันการจอง แล้วก็ใส่เลขมือถืออีกทีนะครับ ตรงนี้แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ เป็นการจองเวลาเปิดบัญชีสำเร็จ ชื่อนามสกุลนะครับ ผมใส่ชื่อปลอมไป สาขาเทสโก้โลตัสพระราม 2 ในวันที่ 17 เดือน 6 นะครับ เวลา 11 นาฬิกาถึงบ่ายโมงนะครับ จะไปตอนไหนก็ได้ รหัสการจองนะครับ คิวที่ 2 นะครับ สาขาก็จะส่ง SMS ยืนยันการจองไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณ กรุณานำไปแสดงที่สาขาในวันเวลาที่จองนะครับ พร้อมบัตรประชาชน หากไม่ได้รับ SMS ให้แจ้งชื่อนามสกุลวันเวลาต่อเจ้าหน้าที่สาขาได้เลยนะครับผม และเพื่อความปลอดภัยกรุณาสวมหน้ากากในการติดต่อธนาคาร และปฏิบัติตามข้อแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าใครไปที่สาขาไม่ถูกนะครับ ก็คลิกที่ค้นหาสาขาและจุดให้บริการนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราเลือกบริการสาขานะครับ แล้วก็เลือกค้นหาตำแหน่งนะอย่าลืมนะครับ ตั้งแต่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้นะครับ วันอังคาร จะเปิดให้บริการเปิดบัญชีที่สาขาโดยการจองคิวล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ